สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube SaranromCoinChannel นะครับ ช่องนี้รับซื้อเหรียญนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ไลน์ D 0954124443 แล้วก็ Saranrom888 นะครับ ติดต่อได้ทั้ง2 ไลน์ ID นะครับ เพิ่มช่องทางนะครับ กลุ่ม Facebook นะครับ ก็ชื่อเดียวกันเลยนะครับ กลุ่มนะครับ ค้นหานะครับ SaranromCoinChannel นะครับ แล้วก็กดเข้าร่วมไปนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบรับเข้าร่วมกลุ่มนะครับ ก็ รายการหลักๆที่รับซื้อนะครับ จะเป็นพวกเหรียญหมุนเวียนนะครับ เหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยนะครับ เดี๋ยว มีรายการจะรับซื้อหลายรายการนะครับ ที่ ไม่เพียงพอนะครับ ผมซื้อมาขายนะครับ ก็ <coughs> รายการมันเหรียญมันขาดนะครับ ช่วงนี้คือไม่เพียงพอต่อความต้องการนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้ขอทำเรื่องธนบัตรก่อนนะครับ มีสอบถามกันมาเยอะนะครับ <coughs> มีส่งรูปธนบัตรให้ผมดูเยอะมากนะครับ ธนบัตรรุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ แบบเนี้ยนะครับส่งมาให้ผมดูมากนะครับ บอกว่าเป็นธนบัตรรุ่นใหม่นะครับ ช่องพี่ประกาศรับซื้อนะครับ ขอย้ำอีกนิดนึงนะครับ ขอแจ้งอีกครั้งหนึ่งช่องผมไม่เคยรับซื้อนะครับ แบบธรรมดานะครับ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ว่าผมรับซื้อแบบไหนนะครับ เนี่ยส่งแบบนี้มาเยอะมากนะครับ บอกว่าช่องพี่รับซื้อช่องพี่รับซื้อนะครับ พอผมแจ้งบอกว่าถ้าช่องผมรับซื้อให้เอาคลิปมายืนยันนะครับ ก็ไปเอาคลิป ของช่องอื่นๆมานะครับ ซึ่ง ต้องเข้าใจนะครับว่า ช่องไหนทำคลิปเพื่อนๆก็ต้องส่งไปขายช่องนั้นนะครับ ก็แยกช่องให้ออกก่อนนะครับ มันจะมีชื่อช่องบอกอยู่ใต้คลิปนะครับว่า คลิปนี้เป็นของช่องไหนนะครับ อันนี้ง่ายๆเลยนะครับ <coughs> สอนดูช่องก่อนนะครับ ดูช่องให้แยกช่องให้ออกก่อนนะครับ ว่าช่องไหนทำคลิปนะครับ ก็ติดต่อไปช่องนั้นนะครับ แบบธรรมดาแบบนี้นะครับ ถึงจะเป็นรุ่นใหม่โพลิเมอร์นะครับ ผมก็ไม่ได้รับซื้อนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นแบบธรรมดาแบบนี้นะครับ สภาพผ่านการใช้งาน อันนี้ผมก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ เดี๋ยวให้ดูแบบที่รับซื้อนะครับ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างอยู่หนึ่งใบนะครับ เนี่ยเหมือนรุ่นเนี้ยนะครับ อันนี้คือแบบปกติธรรมดานะครับ ถ้าสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ก็ ลองส่งรูปมาดูนะครับ แต่ผมซื้อได้ในราคาที่ไม่สูงนะครับ ผมแจ้งเลยนะครับ ซื้อได้ในราคาไม่สูง เพราะว่าอะไร ในกลุ่มซื้อขายนะครับ ณ ปัจจุบันนะครับ วันนี้ วันที่ 26 นะครับ ลงขายกันอยู่ฉบับละ 80 ถึง 85 บาทนะครับ โพลิเมอร์รุ่นนี้นะครับ โพลิเมอร์รุ่นนี้ขายกัน 80 ถึง 85 บาทนะครับ ดูคลิปให้จบนะครับ แล้วก็ฟังที่ผมอธิบาย ช้าๆ ชัดๆ นะครับ ผมเอาอันนี้มาเป็นตัวอย่างนะครับ ไม่ใช่ผมประกาศรับซื้อตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ธนบัตรที่รับซื้อนะครับ นี่ ใบนี้หลายๆท่านเคยเห็นนะครับ เห็นไหมครับ 2ใบมันแตกต่างกันยังไงครับเพื่อนๆ เนี่ย2ใบแตกต่างกันนะครับ นี่นะครับ ก็ไม่ต้องเสียเวลานะครับ ดูเลยนะครับเนี่ยธนบัตรที่ผมรับซื้อเป็นธนบัตรที่เป็นธนบัตรตัวอย่างเห็นไหมครับ เนี่ยจะมีตัวอักษรพิมพ์ว่าตัวอย่าง เห็นไหมครับ ขอใช้ด้านนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวโดนปากกานะครับ เห็นไหมครับ ตัวอย่างแล้วก็มันจะมีเลขนะครับ number อยู่นะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็เป็นเขียนว่าตัวอย่างพิมพ์ว่าตัวอย่างตัวแดงๆแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับที่ผมรับซื้อ นะครับ ธนบัตรตัวอย่าง เป็นแบบ เหมือนธนบัตรหลักเลยที่รับซื้อนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากจะขายช่องผมนะครับ หาแบบนี้มาขาย นะครับ อันนี้ชัดเจนนะครับ Saranrom CoinChannel นะครับ รับซื้อแบบนี้นะครับ รับซื้อตัวอย่างนะครับ ส่วนธนบัตรอื่นๆก็มีอีก 2-3 ชนิด เดี๋ยวผมค่อยเอาทำคลิปออกมาแล้วกันนะครับ นี่นะครับ ตัวอย่างรับซื้อนะครับ ตัวอย่างธนบัตรตัวอย่างเนี่ยสังเกตง่ายๆ มีคำว่าตัวอย่างแล้วก็มีตัวเลขนะครับ เหมือนบางรุ่นก็จะมีตัวพิมพ์ว่าตัวอย่างนะครับ แล้วก็ตัวเลขจะอยู่ด้านหลัง ประมาณนี้นะครับ ก็ลองสังเกตดู ธนบัตรตัวอย่าง มีทุกรุ่นนะครับเพื่อนๆก่อนใช้สังเกตนะครับ รุ่นเนี้ย ถ้าเป็นแบบธรรมดาแบบเนี้ยผมไม่ได้รับซื้อ แต่ถ้า มีตัวอักษรพิมพ์ว่าตัวอย่าง อันนั้นรับซื้อนะครับ ราคาตามสภาพ ถ้าสภาพผ่านการใช้งานนะครับ เริ่มต้นที่ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ แบบนี้นะครับเป็นตัวอย่างนะครับ ผมกลัวเพื่อนๆจะ ดูคลิปไม่จบแล้วจะไม่เข้าใจนะครับ นี่นะครับ ถ้าเป็นตัวอย่างสภาพผ่านการใช้งานนะครับ รับซื้อ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งาน หรือว่าผ่านใช้น้อย สภาพสวย นะครับ รับซื้อเริ่มต้นที่ 2,000 ถึง 3,500 บาทนะครับ ก่อนหน้านี้ผมเคยทำคลิปรับซื้ออยู่ที่ 3,000 นะครับ ก็ ตอนนี้ก็ ถือว่าหาค่อนข้างยาก แล้วก็ผมก็มีความต้องการนะครับ มีลูกค้าสั่งมา ผมจึงมาทำคลิปรับซื้อ นะครับ พร้อมกับ อัปเดตราคานะครับ ณ ปัจจุบันวันนี้นะครับ วันที่ 26 กรกฎาคม 2565 นะครับ ช่วงเวลานี้ รับซื้อนะครับ สูงสุด 3,500 บาทนะครับ แต่ว่าต้องเป็นตัวอย่างนะครับมีทุกรุ่นนะครับ รุ่นนี้ก็มีนะครับ เหมือนง่ายๆอ่ะธนบัตรที่ผ่านมาที่ผลิตออกมาใช้ หรือแม้แต่ธนบัตรที่ระลึก ทุกชนิดทุกแบบ ต้องมีตัวอย่างนะครับ เพราะว่าเขาจะพิมพ์ออกมาก่อนนะครับ เพื่อแจกผู้ใหญ่หรือว่า เป็นตัวอย่างนะครับ เอามาโปรโมทเอามาอะไรนะครับ <coughs> เนี่ยจะมีธนบัตรแบบนี้ออกมาก่อนนะครับ ก่อนที่จะพิมพ์ธนบัตร ออกมาใช้หมุนเวียนนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับมีหลุดออกมามีคนเจอนะครับในกลุ่มซื้อขายก็มีเอาลงมาสอบถามนะครับเพราะว่า ก็บอกว่าเหมือนกับเจอมาจากได้มาจากร้านค้าอะไรแบบนี้ก็ลงสอบถามในกลุ่มนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีผู้รู้ไปตอบ ราคาให้นะครับ ก็น่าจะเป็นเครื่องยืนยันได้ว่า อาจจะมีพบเจออยู่ในระบบหมุนเวียนนะครับแค่เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ มีคำว่าตัวอย่างนะครับแล้วก็ตัวเลขก็คือจะเป็นศูนย์หมดเลยทุกตัวนะครับ นี่นะครับ บางรุ่นเหมือนที่ผมบอกนะครับบางรุ่นจะมีตัวอักษรว่าตัวอย่างแล้วก็จะมีตัวเลขนะครับ รุ่นนี้มีตัวเลขอยู่ตรงนี้นะครับบริเวณนี้ส่วนรุ่นอื่นๆส่วนใหญ่นะครับจะมีตัวเลขอยู่ด้านหลังนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ลองสังเกตดูนะครับธนบัตรตัวอย่างนะครับสภาพผ่านการใช้งานซื้อ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับแล้วก็ถ้าเป็นสภาพผ่านการใช้งานสภาพสวย ถึงไม่ผ่านการใช้งานนะครับรับซื้อที่ 2,000 ถึง 3,500 บาทนะครับคลิปนี้ไม่เกินจริงนะครับถ้าใครมีก็ ส่งรูปมาประเมินราคาได้นะครับมีพี่ท่านหนึ่งเคยส่งมานะครับเป็นชุดนะครับแต่ว่าแกแยกใบส่งมานะครับผมก็ประเมินราคาช่วงนั้นใบละ 3,000 นะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าพี่เขากลับมาอ่านหรือยังนะครับถ้าได้ดูคลิปนี้ก็ลองส่งมาใหม่ดูนะครับเพราะว่าราคาผมปรับขึ้นแล้วนะครับก็ลองส่งมาดูนะครับใครที่มีธนบัตรตัวอย่างตัวนี้นะครับ นี่นะครับ มีทุกรุ่นนะครับมีทุกรุ่นนะครับแล้วก็ขอแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ รุ่นใหม่แบบนี้ ธรรมดาแบบนี้ช่องผมไม่ได้ทำคลิปรับซื้อนะครับก็ถ้าท่านอยากขายนะครับท่านดูคลิปช่องไหนนะครับและท่านดูที่ใต้คลิปนะครับ จะมีชื่อช่อง ที่ท่านดูอยู่นะครับ ท่านติดต่อช่องเหล่านั้นไปนะครับไปขายนะครับเพราะว่าถ้าเขาทำคลิปออกมาคือเขารับซื้ออยู่แล้วแหละนะครับลองสอบถามดูนะครับเพราะว่าแต่ละช่อง รับซื้อไม่เหมือนกันนะครับเหมือนผมก็หลักๆก็จะเป็นพวกเหรียญหมุนเวียนผลิตน้อยพวกนี้นะครับเหมือนเหรียญ10 ปี 41เหรียญ5 ปี 46อะไรแบบเนี้ยนะครับอันนี้ก็คือแนวทางเป็นแบบการรับซื้อของแต่ละช่องไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็ อาจจะดูหลายๆช่องนะครับแล้วก็ลองดูนะครับลองส่งรูปเพื่อนๆมีเหรียญตรงกับทางช่องไหนทำคลิปออกมานะครับก็ลองสอบถามช่องเหล่านั้นไปดูนะครับก็แต่ว่า ไม่ใช่ว่าติดต่อช่องเหล่านั้นไม่ได้เหมือนมีช่องทำคลิปรับซื้อธนบัตรแบบเนี้ยนะครับ เหมือนช่องดังๆช่องแบบช่องแบบ ช่องต่างชาตินะครับที่ทำคลิปแบบเนี้ยรับซื้อใบละหลายๆบาทแล้วท่านส่งมาให้ช่องผมดูผมก็ไม่ซื้อนะครับผมพูดเรื่องนี้บ่อยมากนะครับแต่ก็คือ ก็จำเป็นต้องพูดนะครับ เพราะว่าหลายๆท่านยังไม่รู้ หลายๆท่านยังแยกช่องไม่เป็นนะครับว่าช่องไหน channel ไหนรับซื้อนะครับ ก็บางทีผมก็โดนเหมารวมมาเรื่อยๆนะครับว่า ทำคลิปออกมาแล้วไม่ซื้อนะครับ เพราะว่าผมตอบไลน์ที่ส่งมาคือผมจะตอบหมดนะครับ แต่ว่าจะตอบช้าผมทยอยตอบนะครับ ก็ ท่านที่ส่งรูปมาก็คือจะได้คุยกับผมนะครับ ผมก็ จะตอบไปนะครับว่าถ้าผมไม่รับซื้อนะครับ ก็คือไม่ได้รับซื้อนะครับ ยึดคำพูดของผมที่ผมแจ้งนะครับว่าไม่ได้รับซื้อก็คือไม่ได้รับซื้อนะครับ ผมไม่ได้ทำคลิป แต่ท่านยืนยันที่จะขายให้ผมนะครับ ซึ่งผมไม่ได้ทำคลิป ก็ ผมก็จะบล็อกนะครับ ผมก็จะไม่คุยนะครับ เพราะมันเสียเวลานะครับ ประมาณว่าพูดกันไม่รู้เรื่อง นะครับ ก็ไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วจะบล็อกนะครับ มันต้องมีเหตุผลนะครับ แล้วท่านก็จะติดต่อช่องผมไม่ได้อีกเลยนะครับ เพราะผมไม่ปลดล็อกไม่ปลดบล็อกนะครับ ยกเว้นท่านไปสมัครไลน์ใหม่แล้วก็ ส่งรูป add ไลน์มาอีกทีหนึ่งนะครับบล็อกแล้วบล็อกเลยนะครับ ผมไม่ ให้โอกาสแล้วนะครับ เพราะว่าผมให้โอกาสคุยกันแล้วหลาย ๆ ครั้งนะครับบล็อกแล้วบล็อกเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับธนบัตรที่รับซื้อสอบถามกันมาเยอะนะครับ ก็อยากให้เข้าใจด้วยนะครับว่าแต่ละช่องรับซื้อไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนผมรับซื้อหลักๆธนบัตรนะครับ ธนบัตรตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวถ้าผมได้ รุ่นอื่นๆนะครับ รุ่นอื่นๆเข้ามานะครับ ผมก็จะมาทำคลิปให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมก็หาซื้ออยู่นะครับ หาซื้อหลาย ๆ แบบ นะครับ หาซื้อหลาย ๆ แบบในกลุ่มซื้อขายธนบัตรตัวอย่างเนี่ยก็มีแต่ไม่ได้ประกาศรับซื้อ ผมจะสไตล์การซื้อของผมจะทัก inbox ไปหาพ่อค้าแม่ค้าที่เคยซื้อขายกันนะครับ ก็จะทักไปขอซื้อ ถ้าเขามีก็เขาจะส่งมาให้ผมนะครับ ถ้าผมมีรุ่นอื่นๆ เหมือนรุ่นแบบเนี้ย เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูนะครับว่าแต่ละรุ่น มันลักษณะยังไงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ก็ฝากช่องเล็กๆของผมไว้ด้วยนะครับ ผู้ติดตามหลักหมื่นนะครับ ก็ ขอขอบคุณด้วยนะครับ ท่านที่ติดตามแล้วนะครับ ก็ช่องนี้เน้นรับซื้อนะครับ รับซื้อจริง รับซื้อแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมซื้อมาแล้วผมก็ขาย นะครับ รายได้ของผมก็คือการขายเหรียญนะครับ ก็ซื้อมาขายไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปครับกับธนบัตรตัวอย่างที่ทางช่อง SaranromCoinChannel รับซื้อนะครับ ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ